เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่รอดไม่รอด เออ อ้า เหมยกับแชมป์กับกีตาร์หายไปแล้วทำยังไงดีเนี่ย เอ้า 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 ไปแล้วเราขึ้นซาเล้งไปแล้วจ้า อย่าขับเร็วนะจ๊ะ <laughs> อุตส่าห์กระตาได้ถ่ายไปด้วย <laughs> ยายคุณยิ้มอย่า <laughs> มีหมาตามมาด้วย จะไปดูสวนป่าเหมยกับแชมป์จะไปดูสวนป่ากันแล้ว กระต้าด้วยกีตาร์ด้วย เออมันหนักมันจะโดดเนาะ อ่า <laughs> อย่าซิ่งนะอย่าซิ่งนะ เอาไหว้ศาลไหว้ศาล ไหว้ก่อน จอกสนู
สำหรับคลิปนี้ค่ะ กลับมาที่บ้านของแม่ก้อยนะคะ มาเยี่ยมยายค่ะ โดยวันนี้ค่ะเราจะพาเด็กๆค่ะไปดูสวนป่านะคะ ที่ยาย ช่วยดูแลให้กับพวกเรานะคะ โดยที่สวนป่าค่ะจะมีทั้งต้นไม้ที่เป็นไม้ยืนต้น
ฟันต้าเด้อ ฟันต้า
หลากหลายพันธุ์เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวชมพร้อมๆกันเลยนะคะ
ขนม ปัง ปัง อ๋อ <laughs> แชมป์เป็นอะไรอ่ะ
ตลอดเส้นทางค่ะ เราจะพบเจอผู้คนในหมู่บ้านนะคะ ที่เป็นญาติสนิทมิตรสหายของเรา
โอ้ยวอใครวอ
เราก็จะมีการทักทายเป็นเรื่องปกติกันค่ะ
วอ สวัสดี เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่รอดไม่รอด เออ รุ่นนี้ไม่เคยตกพิงไม่เคยพาตกนะจ๊ะ ถึงแล้ว
นี่หนูดูต๊อก
ถึงแล้วกีตาร์ เย่ยัง ถึงแล้วสวนของอาเหมยและอาแชมป์เป็นสวนของยาย <laughs> สวนของยายดูพลขับโคตร
กินเด่นกินหนังหนวดกินเอียงเมดหรอก
พลขับสิ่งมากปะ เป็นการมาดูสวนในรอบกี่ปีของพี่แซมนะ10 ปี
หนึ่งกับสอง
7 ปี7 ปี
อ้าวแกก็มาแหละไม่ใช่ในตอนนั้นเราก่อยมาคนเดียวเนาะสีนางพามา
ยัง 7 ปี ฮะ มากับครูจินมาปลูกตอนเหมยตอนท้องเหมย5แล้ว5 ม.6 นั่นแหละ
หน้ามันไม่ถึงหรอก
เอาเหมยกับแชมป์วิ่งไปเอ้ยเหมยกับตาวิ่งไปแล้วแชมป์ล่ะ แชมป์ยังเหนื่อยอยู่เลยแชมป์นอนไม่อิ่ม อันนี้ต้นพยุงนี่เรียกว่าต้นพยุง นี่ปลูกมากี่ปีแล้วเนี่ย ปลูก7 ปีเท่าอายุ ของเหมย อันนี้ยางนา ยางนาส่วนอันนี้ต้นสักทอง อันนี้สระ น้ำ ที่ของเราจะเป็นขุดเป็นรูปตัวยูนะ เหมือนมาเที่ยวทัศนาจรเลย แชมป์ชอบไหม ชอบ เครื่องดื่มเย็นๆให้แก น้ำเต็มสระตลอดครับ ข้างล่างก็เป็นพยุงเหมือนกันแต่ว่าต้นสักทองเหมือนจะตายเลย เอ้ยไม่ใช่ต้นสักทองต้นอะไรนะ นู่นต้นอะไรนะป้า ต้นอะไรนะ ที่อยู่ในน้ำน่ะ ตะเคียนตะเคียนทอง ตะเคียนทองอยู่ในน้ำต้นใบสีเหลืองๆนู่น ใช่ มัน
ต้องมาตอนฤดูที่มันในนั้นน่ะพี่แซมที่ช่วงมันขึ้นใบมันขึ้นเขียวใหม่น่ะ
มันสวยเลยแหละ
ที่นางเคยถ่ายรูปให้ดูน่ะ
ตรงนี้นะ
เออ
ตรงนี้กว้างที่สุดเนาะตรงนู้นแคบไหมเนี่ยนู้นแคบมาก
นู่นแคบ
พอที่ตรงนู้นมันยังสูงอยู่นะ ที่ตรงที่
นี่ตั้งแต่น้ำมันท่วมมันขยายหมดเลย
ใช่ใช่แบะออกหมดเลยอะนะ
แอออกหมดเลย
แบะออกหมดเลย ยาก็ขึ้น
ตามจริงมันแคบแค่ตรงนี้มันขยายไปถึงนู่นเลยไหม
ใช่ใช่ โอ้ยแผ่นดินแผ่นดินแผ่นดินแยกรอด้วยเหมยกีตาร์ รอแชมป์ด้วย
ตอนนั้นน้ำท่วมมันก่อยเนาะ ตอนนี้มันท่วมแล้ว
ใช่ เหมยเหมยกระต้ารอก่อนเหมยกระต้ารอก่อนรอแชมป์ก่อน โอ้ยแผ่นดินแยกสงสัยเราจะเจอไดโนเสาร์แน่ๆเลย กระแชมป์กีตาร์เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้เล่าทำไมเป็นอย่างนี้เอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้ทำไม อ้า เหมยกับแชมป์กับกีตาร์หายไปแล้วทำยังไงดีเนี่ยเหมย เหมยแชมป์นู่นไงไดโนเสาร์เห็นไหมนู่นเฮ้ยมาแล้วมาแล้วนู่นนู่นนู่นเห็นไหมต้าต้าน่ากลัวไหมต้ามาแล้ว หนีแล้ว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  แชมป์หนีแชมป์หนีแล้ว แชมป์ เหมยเหมยกับกีตาร์เหมยกับกีตาร์ เหมยกับกีตาร์เราหนีไดโนเสาร์มาได้แล้วตอนนี้เราต้องหาทางกลับบ้านให้ได้ก่อนนะเราต้องขึ้นไปจากใต้พื้นดินนี่ก่อนเข้าใจไหม ไปเร็วๆหาทางกลับบ้านเร็วๆ ไหนมะขาม ปีนี้ให้ยายเก็บแกะอีกให้ขายให้เขาขายเขาทำ ไหน มันก็เปรี้ยวมันไม่หวานทำไมใช้มะขามหวาน
เอาอีนั่งนึกว่าจะมะขามหวาน <laughs> อีนั่งหยิบแตกดังโป๊ะ
เดี๋ยวบอกยายยายแกะ จีพายายไปเที่ยวทะเลอยู่ เรามาเก็บมะขามกันนะจ๊ะ อันนี้มะขามจะเอาไป แช่อิ่ม มะขามที่สวนของเหมยกับแชมป์ก่อนที่เจ้าไดโนเสาร์มันจะ มากินของเราหมด ฮะไดโนเสาร์ก็ยักษ์มะขามก็ ยักษ์ เยอะมากเลยนี่ทุกคน โอ้ยสงสัยไดโนเสาร์มันมาหากินมะขามหวานที่นี่แน่ๆเลย เฮ้ย เฮ้ยไม่ไหวแล้วไปดีกว่า โอ้มะขามแชมป์ดูแชมป์ดู มะขามป่า
ยืนจิกอย่างนี้เหรอ
ไหน
เอาตีนจิกไว้
ดูน้ำสวยมากเลยนี่
ธรรมชาติเลย พระอาทิตย์กำลัง
โอ้ยไดโนเสาร์กินน้ำแชมป์มาดูไดโนเสาร์กินน้ำแล้วนั่น เห็นไหมเห็นไหมแชมป์เห็นไหมเห็นไดโนเสาร์กินน้ำไหม เร็วนู่นนั่นเอ้ยเอ้ย นี่นี่นี่แล้ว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  โอ้ยเราขึ้นมาได้แล้วเราขึ้นมาได้แล้วทุกคนเราจะได้กลับบ้านแล้วเย้ ดีใจหน่อยแล้วไปโอ้โหแหมหลงไปในดินแดนไดโนเสาร์นะเนี่ยกลับบ้านดีกว่าคราวหลังต้องเดินไปกับผู้ใหญ่นะเนี่ย รู้ไหม อ้าวรถออกตัวแล้ว เราจะกลับบ้านกันแล้ว เอ้า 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 เอ้า
ขากลับนะคะ เด็กๆนั่งร้องเพลงกันไปตลอดเส้นทางเลยนะคะ พระอาทิตย์เริ่มอ่อนแสงลงพวกเราก็มาถึงที่บ้านของยายแล้วค่ะ
ถึงบ้านยายแล้ว เอ้ย ลง ไหน ไป
ยายยังคงห่วงใยเราเสมอค่ะ อยากให้เรามีสิ่งดีๆ อยากให้เราค้าขายดีๆ
เดี๋ยวค่อยอ่านไปเดี๋ยวค่อยที่รอไป
อยากให้เราเป็นคนดีนะคะ สำหรับทริปกลับบ้านทริปนี้นะคะ พวกเราก็ได้หอบเอาความรักกลับบ้านไปเต็มกระบุงเลยค่ะ ทั้งความรัก ความสุข แล้วก็ยังมีมะขามอีกเต็มตะกร้านะคะ ที่เอากลับบ้านไปด้วย ยังไงก็หวังว่าทุกๆคนค่ะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ จะมีความรู้สึกเช่นเดียวกันกับเรานะคะ ยังไงอย่าลืมกลับไปเยี่ยมที่บ้านเกิดของเราด้วยนะคะ เพราะว่าที่บ้านเกิดของเราเนี่ยยังมีคนที่เรารักเฝ้ารออยู่ และก็ยังมีบรรยากาศเดิมๆที่เราให้หวนคิดถึงวัยเด็กของเราด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ค่ะ แม่ก้อยขอขอบคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามชมคลิปของพวกเราค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ